เห็นไหมครับถ้ามีพื้นที่ในการเลี้ยวแต่ว่าพื้นที่ในการเลี้ยวเป็นเส้นตรงก่อนที่จะเลี้ยวโค้งมันต้องคืนล้อก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่คืนมันก็จะเฉเข้าฟุตบาทนะครับดูนะเนี่ยถ้าเราเลี้ยวปุ๊บเห็นไหมครับเฉเข้าฟุตบาทเห็นไหมนี่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเฉเข้าฟุตบาทดังนั้นเราต้องคืนล้อตรงก่อน เพื่อนๆมือใหม่ชอบหลงนะอย่างเงี้ยต้องคืนล้อตรงก่อนนะครับคืนล้อตรงก่อนแล้วเราค่อย หมุนพวงมาลัยอีกทีนึงเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการเลี้ยวครับในห้างสรรพสินค้านะครับในลานจอดรถซึ่งจะมี2แบบครับซึ่งแบบแรกจะเป็นการ หมุนพวงมาลัยนะครับแล้วก็หมุนไปได้เลยค้างไปได้เลยแบบที่2ก็คือหมุนไปแล้วเราต้องคืนพวงมาลัยด้วยนะครับแล้วค่อยหมุนต่อนะครับสองแบบนี้ต่างกันสถานการณ์ต่างกัน วิธีการในการเลี้ยวก็ต่างกันนะครับต่างกันยังไงครับพี่ตั้มครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์ก่อนนะครับกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปดูครับว่าสองสถานการณ์นี้ต่างกันยังไงไปดูครับไป นะครับก่อนที่จะไปดูภาคปฏิบัติกันนะครับ ภาคทฤษฎีนะครับอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเวลาที่เรานะครับเลี้ยวตามห้างตามลานจอดรถต่างๆก็จะมี2แบบให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับซึ่งแบบแรกเนี่ยง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็นโค้งก็เลี้ยว ค้างพวงมาลัยไปได้เลยเลี้ยวไปได้เลยนะครับพอรถตั้งตรงก็คือล้อตรงส่วนแบบที่2นะครับก็คือการเลี้ยวแบบที่เราเลี้ยวไปแล้วเราต้องคืนล้อก่อนนะครับซึ่ง การที่เราจะใช้การคืนล้อก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราเลี้ยวไปด้านข้างเป็นทางขนานไหมนะครับเป็นทางตรงไหมไม่ใช่ทางโค้งมาปุ๊บแล้วโค้งได้เลยนะครับต้องดูให้ดีๆครับถ้าเพื่อนๆไม่ดูให้ดีปุ๊บเลี้ยวโค้งไปปุ๊บปีนฟุตบาทนะครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับบางคนซ้ำร้ายนะ ตกใจจะเหยียบเบรกนะครับกลายเป็นเหยียบคันเร่งรถพุ่งไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ก่อนเลี้ยวดูให้ดีครับพอโค้งมาปุ๊บดูด้านข้างครับว่าเป็นทางตรงเป็นขนานไหมต้องคืนล้อก่อนไหมนะครับถ้าเป็นทางตรงทางขนานก็ต้องคืนล้อก่อนให้ถึงจุดเลี้ยวแล้วค่อยเลี้ยวใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นวิธีการเลี้ยวในบริเวณที่เป็นลานจอดรถนะครับ สองจุดนี้ให้เพื่อนระวังให้ดีครับทีนี้เรารู้ภาคทฤษฎีแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาคปฏิบัติกันครับว่าเมื่อเจอ ลักษณะแบบไหนโค้งแบบไหนทางตรงแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับไปดูครับไป นี่ครับเพื่อนๆครับนะเวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยถ้าเป็นโค้งแบบนี้มาปุ๊บนะครับ อย่างเงี้ย เราหมุนพวงมาลัยค้างได้เลยนะครับ หมุนพวงมาลัยค้างปุ๊บแล้วก็รอรถตั้งตรงได้เลยนะถ้าเป็นโค้งมนๆแบบนี้นะครับถ้าโค้งมาแล้วยาวๆแบบนี้ มันเราต้องคืนพวงมาลัยแต่ถ้าเป็นโค้งมาแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นโค้งแบบนี้ก็คือหมุนพวงมาลัยค้างได้เลยนะครับผม นะครับส่วนถ้าเป็นโค้งมาปุ๊บนะครับแล้วด้านข้างนะครับเป็นทางยาวๆแบบนี้ เราต้องคืนล้อตรงก่อนนะครับต้องคืนล้อตรงก่อนคือโค้งมาปุ๊บคืนล้อตรงนะครับวิ่งตรงมาปุ๊บพอเราจะเลี้ยวเนี่ยเราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับกระจกมองข้างเลยแล้วค่อยหมุนนะนี่คือการเลี้ยวคือล้อตรงนะครับ อย่างจุดนี้เห็นไหม จุดนี้ปุ๊บเนี่ยตรงส่วนนี้เรามาปุ๊บเราโค้งได้เลยโค้งได้เลยแล้วก็คือล้อตรงไปได้เลยแต่ถ้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บเราวิ่งมาโค้งมาปุ๊บคือล้อตรงก่อนเพราะถ้าไม่คือล้อตรงปุ๊บรถเฉกปีนฟุตบาทนะครับอันนี้ต้องระวัง ครับตรงมาปุ๊บกระจกมองข้างเลยท้ายรถโค้งมาปุ๊บนะครับก็คือล้อตรง วิ่งตรงมานะครับกระจกมองข้างเลยส่วนนี้แล้วเราค่อยเลี้ยวขวานะครับไปนี่คือวิธีการเลี้ยวโค้งนะครับซึ่งมี2แบบให้เพื่อนๆต้องระวังนะครับผม นะครับสำหรับการเลี้ยวนะครับ การเลี้ยวมันจะมีอยู่2แบบนะครับ การเลี้ยวแบบเลี้ยวไปเลยนี่คือแบบที่1นะครับผมส่วนการเลี้ยวแบบที่2ก็คือการเลี้ยวแล้วต้องคืนพวงมาลัยอีกนิดนึงก่อนนะครับ สองสถานการณ์นี้ใช้แตกต่างกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ การที่เราเลี้ยวแล้วต้องคืนพวงมาลัยก่อนนะครับก็คือเลี้ยวพื้นที่ที่มันมีพื้นที่ ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้เป็นโค้งเลยนะครับ อย่างนี้ครับคือมาปุ๊บแล้วคืนล้อก่อน คือล้อมาปุ๊บล้อไม่ตรงนะครับแบบนี้นะครับแล้วเลี้ยวขวาต่อ แบบนี้ นี่คือการเลี้ยวแบบ เลี้ยวแล้วก็ต้องคืนล้อนะครับต้องคืนล้อก่อนเพราะถ้าไม่คืนปุ๊บเราจะเลี้ยวไปชนกำแพงนะครับเลี้ยวไปชนฟุตบาทดังนั้น มันจะต้องมีการคืนล้อก่อนนะ นะครับทีนี้อีกแบบนึงล่ะนะครับอีกแบบนึงก็คือเป็นโค้งมนๆเลยโดยที่ ไม่ได้มีพื้นที่ในการเดินหน้านะครับอย่างด้านหน้าฝั่งขวาเห็นไหมนะครับด้านหน้าฝั่งขวานะปุ๊บแบบนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวมาเป็นพื้นที่ฟุตบาทมนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เลี้ยวโค้งมาครับพอเลี้ยวโค้งมาปุ๊บแล้วคืนได้เลย คืนได้เลยแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้คือการเลี้ยวแล้วไม่ต้องคืนพวงมาลัยเลี้ยวแล้วหมุนพวงมาลัยค้างนะครับ มันจะมี2สถานการณ์แบบนี้ตลอดเลย เพื่อนๆก็ต้องดู ก่อนที่จะเลี้ยวนะครับว่าที่เราจะเลี้ยวเนี่ยนะครับ มันมีพื้นที่ เลี้ยวได้เลยไหมโค้งได้เลยไหมหรือ เลี้ยวไปแล้วมันเป็นด้านตรงก่อนนะตรงก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวอีกทีหนึ่งสองสถานการณ์ที่เราต้องคืนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่ต้องคืนพวงมาลัยมันก็จะเป็นพื้นที่นะครับไม่ได้โค้งเลยนะมันจะเป็นโค้งมาเพื่อนเพื่อนดูนะเนี่ยโค้งมาครับ พอโค้งมานะครับมันจะเป็นทางตรงก่อนเห็นไหมมันจะเป็นทางตรงก่อนมันจะไม่โค้งเลยนะครับเราต้องคืนพวงมาลัยก่อนนะเราต้องคืนพวงมาลัยก่อนแล้วเราค่อย ดึงพวงมาลัยใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ก็จะเป็นลานจอดรถทั่วไปที่เป็นบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เราต้องคืนพวงมาลัยหรือการวนก้นหอยนะครับเมื่อเราขึ้นด้านบนนะครับขึ้นด้านบนเสร็จแล้ว อยู่ในหน้าพื้น พื้นหน้าที่เป็นชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเราก็ต้องคืนด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นโค้ง แต่ถ้าเป็นโค้งเลยเราเลี้ยวได้เลยนะครับ แบบนี้ครับอย่างด้านหน้าเห็นไหมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นโค้งได้เลยเราโค้งได้เลยแบบนี้นะครับเราโค้งได้เลยหมุนพวงมาลัยปุ๊บค้างพวงมาลัยไว้เลยอย่าเพิ่งคืนไม่ต้องคืนนะครับแบบนี้ไม่ต้องคืน เราก็พอรถตั้งตรงแล้วค่อยคืนพวงมาลัยถ้าเป็นโค้งแบบนี้เราดูโค้งก่อนนะโค้งที่เราจะเลี้ยวนะครับถ้าเป็นโค้งแบบนี้ หมุนพวงมาลัยค้างแล้วรอรถตั้งตรงได้เลยแต่อีกแบบนึงก็คือ มันจะเป็น โค้งมาเราจะเป็นเส้นตรงมันยังไม่โค้งเลยมันจะตรงไปก่อนนิดนึงแล้วค่อยโค้งนะครับมันจะเหมือนเป็นแยกอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์อื่นครับนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์อื่นอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเดินหน้าออกทางฝั่งซ้ายนะครับเดินหน้าทางฝั่งซ้ายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงวันนี้อาจจะแห้งๆหน่อยนะครับเสียงผมขอแห้งมาหน่อยนะครับสอนนักเรียน โอ้ตะเบงเสียงแข่งกับ เสียง ตะเบงเสียงมากไปหน่อยนะครับก็เลยทำให้เสียงแห้งนะครับ แต่เสียงแห้งนิดนึง <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับด้านหน้าฝั่งขวามือ <coughs> ด้านหน้าฝั่งขวามือนะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวามือนะครับ ผมเลี้ยวตรงนี้นะครับ ปึ๊บเลี้ยวโค้งมาถ้าเป็นโค้งปึ๊บ แล้วคือเราตรง คือเราตรงปึ๊บเรายังไม่เลี้ยวเราคือเราตรงก่อนมีพื้นที่ในการหน้าตรงตรงไปก่อนครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวา นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงนะครับอีกเห็นไหมครับคืนล้อก่อน คืนล้อปุ๊บล้อไม่ตรงนะครับพวงมาลัยไม่ตรงแล้วหมุนอีกรอบนึงครับเห็นไหมครับ ฟืบ เห็นไหมครับถ้ามีพื้นที่ในการเลี้ยวแต่ว่าพื้นที่ในการเลี้ยวเป็นเส้นตรงก่อนที่จะเลี้ยวโค้งมันต้องคืนล้อก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่คืนมันก็จะเฉเข้าฟุตบาทนะครับดูนะเนี่ยถ้าเราเลี้ยวปุ๊บเห็นไหมครับเฉเข้าฟุตบาทเห็นไหมนี่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเฉเข้าฟุตบาทดังนั้นเราต้องคืนล้อตรงก่อน เพื่อนๆมือใหม่ชอบหลงนะอย่างเงี้ยต้องคืนล้อตรงก่อนนะครับคืนล้อตรงก่อนแล้วเราค่อย หมุนพวงมาลัยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับโค้งมา ปึ๊บ ชึบ หมุนขวาก่อนปึ๊บนะครับแล้วผมจะเลี้ยวขวาด้านหน้าแล้วก็จะเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมนะมันจะไม่โค้งเลยถ้าเป็นโค้งเลยเนี่ยเราหมุนค้างได้เลยนะครับเนี่ยโค้งมาปุ๊บนะครับ ต้องคืนล้อก่อนเห็นไหมครับเราต้องคืนล้อก่อนถ้าเราไม่คืนเราเฉเข้าฟุตบาทได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดินหน้ามาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้ครับฟึบเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาแล้วเราก็จะไปเลี้ยวขวาด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูฝั่งซ้ายซิมีรถมาไหมเอ่ยไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ตีโค้งมานะครับตีโค้งมาปุ๊บมันเป็นทางตรงใช่ไหมครับเห็นไหมมันมีพื้นที่ยาวมาหน่อยนึงเราต้องคืนล้อก่อนนะคืนล้อก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวใหม่นะครับค่อยเลี้ยวโค้งใหม่นะครับ ถ้าเป็นโค้งเลยนะครับถ้าเป็นโค้งเลยเราสามารถเลี้ยวได้เลยนะครับผม แบบนี้ครับ ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับดูคร่าวๆนะครับเวลาเลี้ยวการเลี้ยวโค้งนะครับ หมุนพวงมาลัยเลยไม่ต้องคืนพวงมาลัยก็จะเป็นพวกโค้งมนๆนะครับโค้งที่เป็นโค้งมนๆแบบ แล้วก็ยูเทิร์นนะครับพวกยูเทิร์นเนี่ยเราจะเลี้ยวเราจะหมุนพวงมาลัยแล้วเราจะไม่คืนพวงมาลัยนะครับ มันก็จะเป็น โค้งไปเลยนะครับ ซึ่งการเลี้ยวเราต้องดูโค้งก่อนนะครับต้องดูโค้งก่อนถ้าโค้งแบบด้านหน้าเห็นไหมครับ เห็นไหมมันมีเราเลี้ยวโค้งมาปุ๊บแล้วก็มันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้มันไม่ได้โค้งไปเลยอย่างเงี้ยเราต้องคืนพวงมาลัยนะครับเราต้องดูสถานที่ในการเลี้ยวโค้งนะครับถ้าตรงมาปุ๊บเราต้องคืนรถตรงก่อนให้รถตั้งตรงขนานไปกับฟุตบาทก่อน นะขนานไปกับฟุตบาทก่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยเลี้ยวโค้งใหม่นะครับ แบบนี้เลยพี่ตั้มครับเลี้ยวโค้งแล้วเรา จะเลี้ยวยังไงครับเลี้ยวโค้งนะครับก็คือเราขับรถมาเนี่ยนะครับ เราขับรถมาเราให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทนะครับเลยฟุตบาทแล้วเราค่อย หมุนพวงมาลัยนะครับ วิธีการเลี้ยวก็เหมือนปกติที่ผมเคยสอนเลยนะครับนั่นก็คือกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง นี่ครับเราต้องดูเห็นไหมครับด้านหน้าโค้งมาปุ๊บนะครับเราดูก่อนมันเป็นโค้งแบบมนๆนะมันไม่ได้มีความยาวนะครับเห็นไหมครับโค้งมาปุ๊บหมุนพวงมาลัยนะครับ โค้งมาครับ พอโค้งมาปุ๊บนะครับแล้วคืนครับ คืนล้อตรง อันนี้เห็นไหมครับถ้าโค้งมาเนี่ยคือล้อตรงได้เลยมันจะต่างกันมันจะมี2แบบเสมอครับในการเลี้ยวโค้งเพื่อนๆต้องระวังนะครับสำหรับมือใหม่บางคนเจอสถานการณ์แบบนี้เลี้ยวโค้งแล้วค้างพวงมาลัยไว้เลยแล้วรถมันก็พุ่งนะครับพุ่งไปหาฟุตบาทแล้วตกใจ ก็อาจจะเผลอเหยียบคันเร่งนะครับแทนที่จะเหยียบเบรกรถก็พุ่งชนข้ามฟุตบาทไปอันตรายนะครับดังนั้นฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เวลาก่อนจะเลี้ยวดูโค้งก่อนว่าเป็นโค้งแบบไหนนะครับเวลาเราขับไปลานจอดรถขับไปตามห้างนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับในการขับรถในการตีโค้งนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งไปดูกันครับ นะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับโค้งมาปุ๊บนะครับเห็นไหมครับโค้งมาถ้ามันเป็นทางตรงก่อนต้องคืนล้อก่อนนะครับคืนไว้ก่อน พอคืนมาแล้วดึงซ้ายใหม่ครับ ดึงซ้ายใหม่นะครับกระจกมองข้างเลยแล้วค่อยหมุนนะครับ ด้านหน้าฝั่งขวาครับโค้งแบบนี้เพื่อนๆดูนะสถานการณ์ต่างกันนะครับโค้งมาปุ๊บ ทางตรงคือล้อตรงก่อนนะครับคือล้อตรงก่อน แล้ว ค่อยคืนพวงมาลัยนะครับโค้งมาด้านหน้าก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูครับถึงแม้ว่าทางมันเป็นเส้นตรงมันจะระยะสั้นๆเราก็ต้องคืนพวงมาลัยก่อนนะครับ ปึ๊บโค้งมาใช่ไหมครับโค้งมาปึ๊บนะตรงนี้ระยะทางสั้นๆหน่อยคือล้อตรงครับคือล้อตรงก่อนแล้วเลี้ยวขวาใหม่นะ เลี้ยวขวาใหม่ปึ๊บเนี่ยพวงมาลัยมันไม่ตรงไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับโค้งมานะครับเนี่ยทางตรงสั้นๆครับ คืนพวงมาลัยไม่ตรงไม่เป็นไรนะหมุนใหม่ครับมันต้องคืนนะถ้าเป็นทางตรงนะครับถ้าเป็นทางตรงต้องคืนก่อนนะครับ คืนนะครับคืนก่อนปึ๊บ รอด้านหน้าเขาถอยเข้าซองนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม พวงมาลัยมันเฉียงนะครับ ตอนนี้พวงมาลัยมันเฉียงเพราะว่าเราจะต้องเลี้ยวโค้งซ้อนโค้งนะครับดังนั้นพวงมาลัยเฉียงแบบนี้เป็นเรื่องปกติเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องแบบเอ๊ะทำไมรถหนูมันพวงมาลัยมันเฉียงนะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับเป็นเรื่องปกติ ปึ๊บคืนมานะครับแล้วก็ เลี้ยวโค้งใหม่นะครับเลี้ยวโค้งใหม่ โค้งมา ปึ๊บ โค้งมา ชึบนะครับเราดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับถ้าเป็นทางตรงปุ๊บคืนล้อตรงคืนล้อก่อนนะครับ คืนล้อก่อนเราค่อยเลี้ยวใหม่นะครับนี่คือวิธีการเลี้ยวนะครับ มันจะมี2แบบเลยนะครับเลี้ยวโค้งไปเลยแล้วก็เลี้ยวแล้วต้องคืนล้อตรงก่อนนะครับ นะครับเลี้ยวปุ๊บ คราวนี้เลี้ยวซ้ายครับผมจะออกด้านซ้าย ชึบเดี๋ยวตรงไปก่อนนะครับ คืนล้อตรงนะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับถ้ามาลานจอดรถไปตามห้างต่างๆนะครับเจอ ลานจอดรถที่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เราก็ต้องดูดีๆนะครับดูว่าทางโค้งนี่มันเป็นแบบไหน นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนมือใหม่เวลาหัดขับรถนะครับจะได้ไม่ปีนฟุตบาทนะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับสถานการณ์ที่เราจะต้องเลี้ยวนะครับก็คือมี2แบบนั่นเองนะครับก็คือแบบแรกก็คือมันเป็นโค้งเลยแล้วก็สามารถเลี้ยวไปได้เลยซึ่งสถานการณ์นี้ใช้กับการยูเทิร์นก็ได้นะครับอย่างที่2นะครับการเลี้ยวแล้วต้องคือล้อตรงคือเราเลี้ยวมาแล้วปุ๊บเราก็ต้องดูสถานที่ที่จะเลี้ยวด้วยว่า มันเป็นทางเลี้ยวได้เลยไหมหรือว่าตรงไปถ้าเป็นทางตรงไปขนานไปเราก็ต้องให้คืนล้อตรงก่อนนะครับคืนล้อก่อนแล้วค่อยเลี้ยวใหม่อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมือใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเผลอตรงจุดนี้แล้วก็ เลี้ยวพลาดนะครับพอเลี้ยวพลาดปุ๊บปีนฟุตบาทไปตกใจเหยียบคันเร่งนะครับคิดว่าเป็นเบรกก็รถพุ่งไปเลยนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับผม นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสอบถามเพิ่มเติมอยากแนะนำอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ยังขับรถได้ไม่มั่นใจใครที่ยังเลี้ยวไม่ค่อยคล่องใครที่อยากปรึกษาเนี่ยใครที่แบบพี่ตั้มครับรถเพิ่งครูดมาครับโอ้โหปวดใจมากๆครับไม่รู้จะไประบายกับใครก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ปุ๊บ กดลิงก์ปั๊บก็จะขึ้นมาหน้าปกแบบนี้ปุ๊บนะครับ เมื่อเจอหน้าปกแบบนี้ก็กดจอยหรือกดเข้าร่วมมาได้เลยนะครับ รอผมอนุมัติสักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบพี่ตั้มครับอยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มเหลือเกินครับ พี่ตั้มมีเบอร์ติดต่อไหมนะครับ ก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้มีทั้ง ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะครับ สามารถโทรมาสอบถามหรือว่า Line เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ส่วนใครที่โทรมานะครับแล้ว บางทีโทรศัพท์สายไม่ว่างนะครับ หรือว่าบางทีผมไม่ได้รับสายก็ ให้เพื่อนๆรู้ไปเลยนะครับว่าบางทีผมติดสอนนักเรียนอยู่นะครับ บางที ผมติดทำคลิปอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทิ้งข้อความ add ไลน์ไว้ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาตอบให้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกครับ เจอช่องพี่ตั้มช่องนี้เป็นช่องแรกแม่ดูคลิปมาแล้วดูหลายคลิปแล้วนะครับโอ้ช่องพี่ตั้มนี่ชอบมากๆเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ ไปแล้วครับเจอกันครับ